เห็ดโคนเห็ดโคน ป๊าดแนมเห็นตะไคร้นี่พ่อแม่พี่น้อง ช่อดอกไม้นี้ให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วจ้ะ
อืมกัดหน้า
อย่าว่าคนบ่เลาะเด้อ ป๊าด ขายาวครับ สุดท้ายจ้า ใส่ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาเด้อจ้ะฮ้อนๆมาเด้อจ้ะสดฮ้อนๆนำกันจ้า เห็ดโคนเห็ดโคน ป๊าดแนมเห็นตะไคร้เลยพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
เต็มป่า
ว้าย เห็ดโคนพ่อพี่น้องเห็ดโคนหลวง
พุ่นหนูอยู่ป่าไฟก็มี
ป๊า ดพูนพูนพูน โอ้ยจีจี้เบิ่งจีจี้ เบิ่ง ป๊าดวาสนาวาสนา เจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้าคือเก่าแล้วจ้าพาพี่น้องมาล่อเห็ดมื้อนี้หมาแล้วจ้าเจอเห็ดอันเห็ดโคนหลวงหรือว่าเห็ดปวกขาวนะจ้าป๊าดขาวกระจักเลย
เต็มป่าหญ้าเลยเนาะ
เฮ้ยเจอสำนีก็ดีใจพ่อพี่น้องบ่ค่อยได้เจอง่ายเด้อเห็ดชนิดนี้
มีน
แม่นจ้ะเป็นแบบว่าเห็ดชนิดที่แบบ เจอยาก ทดบ่ค่อยออกหลายปานใดอ่ะเดี๋ยวน้องอิ๋วพา ทางหญ้าออกก่อนให้ได้เห็นกันชัดๆเนาะ
ครับ
อุ้ยขาวแต่ไกลเลย
มีน
มาพี่ฟิล์ม มาถางหญ้าจีจี้กับมานำ มาถางหญ้าออกก่อนเลยเดี๋ยวพาพี่น้องงัดทีเดียวนะจ้า
ครับเดี๋ยวไปจวดกันครับ
เดี๋ยวมาเร็ว เปิดหญ้าเสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้องขาวจั๊วะเลยอุ้ยนานๆสิได้เจอแล้วจ้ะเห็ดชนิดนี้ บ่ค่อยหลายปานใดแต่ก็พาพี่น้องจวดคือเก่าจ้ะ ป๊าดได้เก็บแล้วได้เก็บแล้วโอ้ยมาพี่ฟิล์ม
ครับ
ลุยเลยจ้าขาวจั๊วะเลย เป็นทุ่งดอกเห็ดเลยแล้วจ้ะ เอาเท่าที่เอาได้แล้วจ้ะ จริงๆก็อยากให้ได้ขายาวๆถอดบ่ขึ้นเลย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ดอกบานแล้วเราบ่ต้องเอาสุดโคนก็ได้เด้อจ้ะนี่ โอ้ยพ่อพี่น้อง วาสนาได้เก็บน้ำหมูแล้วเห็ดชนิดนี้ บ่ง่ายที่สิได้มาเจอเด้อจ้ะ สำหรับน้องอิ๋วอ้าว ดอกนี้จริงๆแล้วจีจี้เพิ่นซูน แต่ว่าเราก็สิตามเอาขาเพิ่นคือเก่า จีจี้ซูนเมื่อกี้นี้ หักเลยนี่ ตามเอาขาคือเก่าจ้าเพราะว่าขาเห็ดชนิดนี้แซ่บบักคัก นี่จ้ะ ดอกพอดีงาม อืม ขายาวๆขาวจั๊วะขาวจั๊วะเลย แนมเห็นแต่ไกลๆเหมือนพี่น้องเป็นพ่อพี่น้องสิว่าจังใดดีหมู่นี้ เห็ดโคน เห็นแต่เพิ่นเก็บเนาะพ่อพี่น้องจ๋า อยากเก็บ วาสนาเราได้เก็บแล้วบัดนี้ วาสนาผู้ใดเนาะ
นะลักษณะ
คนบ่ได้งัดนะจ๊ะพี่น้องก็สิอารมณ์ดีแน่ <laughs> คนงัดเด้
คนงัดดัก
<laughs> งัดตดแตกตดแตน
อื้อหืองัดตบเตะอีกซะบ่เนาะ อืม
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 อื้อหือ ทั้งขายาวทั้งดอกสวยเลยจ้า ขุดกันแผ่นดินเปิดเบิดแล้วเนาะ อืม งัดพี่ฟิล์มงัด คนกันเลาะขนาดเด้อจ้าพี่น้อง อย่าว่าคนบ่เลาะเด้อ ป๊าด <laughs> ขายาวคัก นี่ อืม เก็บเห็ดค่ะ <laughs>
เฮ็ดจริงเลยครับ
เอา <laughs> เพิ่นว่าเขาเจอเห็ดจริงสงสัยเพิ่นเจอเห็ดบ่จริงอะจ้ะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเจอทีละสองดอกก็เนาะเฮ้ยแม่นว่าแต่อีตนแท้ <laughs> เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ลอกกันหลายหลายแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราสิเจอ เห็ดมีเจ้าของเด้อเขาฮ้องค่ะ แล้วแต่ไผสิเจอบางเทื่อเราย่างไกลไปไกลมาบ่เจอก็มีนะจ๊ะพี่ฟิล์ม
แม่น
อืม อืม ได้แล้วได้แล้ว อืม ว่าเจอเห็ดจริงนี่เพิ่นว่าเราเจอเห็ดจริง สงสัยเพิ่น
เจ้าสิพอเฮ็ดเฮ็ดบ่จริง
เพิ่นว่า <laughs>
ได้ซะ
เว้าใต้ค่ะพี่น้อง มาอยู่นานแล้วต้องเว้าเป็นเด้ แต่ว่าตะกี้น้องอิ๋วตอนสมัยเรียนค่ะบ่เว้าเด้อจ้ะพี่น้องน้องอิ๋วบ่กล้าเว้า
อืม
ถามว่าเว้าเป็นแน่เว้าเป็นนะจ๊ะ แต่ว่าบ่กล้าเว้า
แม่น
นำเพื่อนอยากอายพี่ฟิล์มหันเว้าเป็น พี่ฟิล์มเว้าใต้แจ้วๆเลย
ว่างหั้นนี่เด้
น้องอิ๋วขนาดน้องอิ๋วหาเกิดอยู่ภาคใต้เลยจ้ะพี่น้องพี่ฟิล์มนี่ใหญ่แล้วจังมาอยู่ภาคใต้ขนาดพี่ฟิล์มยังเว้าเป็นเลย น้องอิ๋วหาอยากอาย เว้านำหมู่ก็เว้าไทยตลอด อืม เอาเดี๋ยวเก็บออกก่อนจ้ะให้พี่ฟิล์มงัดง่ายๆ นี่
สุดท้ายหึ
อืม
มีดอกนึง
ดอกน้อยมันหักเหรอพี่ฟิล์ม มันถึกจีจี้ซูน กว่าจะได้แต่ละดอก
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่เรื่องง่าย
มันก็ง่ายอยู่น้องอิ๋วอั่น
กลิ่นหอมหอมดีนะเฮา เฮาเฮามาเจอก่อนมาสั่นเลย คือมือหั่นอีกนะจ๊ะเน่าแป๊ดแป๊ด
แม่นทั้งดีใจทั้งเสียใจเนาะ
นี่ งามๆเลยจ้าเอา เดินทางมาถึงสามดอกสุดท้าย อืม เบิดจ้า มาไปเบิ่งผลงานของเรากันเด้อจ้าบัดนี้ ครับผลงานของเราก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้าให้พี่น้อง เฮ้ยผลงานเรา <laughs> จ้าป๊าดยุงหลายๆเดี๋ยวน้องอิ๋วเอายาฉีดยุงก่อนเด้อพี่ฟิล์ม
ขอนั่งพักก่อนเด้อ
ยาฉีดยุงเราอยู่ไส
ยาฉีดยุง ป๊าดยุงหลายหลาย
อ่ะฉีดฉีดฉีด พกตลอดเด้อจ้าให้พี่น้อง หลายคนแบบอันนั้น บอกมาว่าพกยากันยุงน้องอิ๋วพกตลอดมือนึงฉีดเกือบหมดขวดหมดแล้วจ้ะ <laughs> บ่บ่เพิ่นบ่ให้โฆษณาเราบ่ต้องโฆษณาให้เพิ่น
แม่น เอาน้องอิ๋วฉีดนะมาเบิ่งผลงานเฮาบัดนี้เนาะ
อืมนี่พ่อแม่พี่น้อง ช่อดอกไม้นี้ให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วจ้ะ ช่องามๆเลยอุ้ย
ดอกไม้ขาวจั๊วะ
ได้เก็บน้ำหมูแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่ว่านี่ก็สิพากันไปเลาะต่อเนาะ
แม่น แม่นครับ
เผื่อเจอเพิ่มไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพาพี่น้องไปย่างเลาะต่อจักหน่อยมาลุ้นนำกันว่าสิเจอเพิ่มอีกแน่เนาะจ้ะ
แม่น แม่นครับ
ไปไปไป
ไปครับไปครับ
กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้าพ่อพี่น้องวันนี้น้องอิ๋วก็สิพาล้างเด้อจ้ะ ล้างจักหน่อย เลาะเพิ่มแล้วจ้ะบ่ได้เจอเพิ่มเลย เห็ดชนิดนี้เพิ่นสิล้างง่ายเลยจ้ะ ล้างเลย ขาวสะอาด ล้างหลายๆน้ำเลยจ้ะ หูดเลย ย่างเลาะเพิ่มกะ บ่เจอเพิ่มเลยจ้ะเห็ดชนิดนี้เนาะ ก็พอได้แกง เป็นเห็ดที่แกงแซ่บให้พี่น้องถามว่ารสชาติแบบใด เพิ่นกะสิแซ่บกว่าเห็ดอันปวกเฮาเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดปวกอันหัวดำเฮาเนาะ สำหรับน้องอิ๋วเด้อจ้ะแต่ถ้าแม่นไผได้ลองกินนี่สิติดใจกันทุกคนเลยสิบอกว่าแซ่บกว่าอีหลี ถ้าแม่นไผได้ลองกินเพิ่นสิหวานกว่าและก็กรอบกว่านี่จ้ะ หวานกรอบกว่า แล้วก็ราคาก็สิแพงกว่าเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิหายากกว่า รสชาติอร่อยกว่า คนภาคใต้นี้ถ้าเกิดว่า เห็ดชนิดนี้เพิ่นสิซื้อซื้อ เพราะว่าอร่อยเพิ่นสิเอาไปแกงส้มเด้อจ้ะ น้องอิ๋วก็อยากแกงส้มปันพ่อแม่พี่น้องกินคือกัน แกงส้มใส่หมูใส่ปลาโอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง แกงส้มเห็ดโคน บางคนเพิ่นก็เอาไปแกงเลียง ดอกง่ายไง ล้างง่ายจ้ะล้างง่ายกว่าเห็ดอันนั้นเฮานี่ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ดอกเพิ่นก็สีขาวจั๊วะแบบนี้เลยเด้อจ้ะพ่อพี่น้อง น่ากินคัก นี่จ้ะ ต่อไปน้องอิ๋วก็สิเอาพาพี่น้องแกงเด้อจ้ะ ที่แรกว่าสิล้างแล้วก็ต้มไว้ พี่ฟิล์มบอกว่าอยากกินแกง น้องอิ๋วก็เลยว่าสิพาพี่น้องแกง พอดีเลยนี่จ้ะ เอาไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำพอดีคำแล้วก็มาแกงแซ่บๆเด้อจ้า นี่ นี่จ้ะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำก็เต็มหม้อเลยพ่อพี่น้อง นี่จ้า ได้ตั้งหลายเลยเด้อจ้ะ แกงแซ่บๆจ้า ให้พี่น้องใส่บักเผ็ดลงไปด้วยจ้า พริกลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า เป็นนัวเนาะ น้ำข้นๆ เติมผงนัวนิดหน่อยจ้า สุดท้ายจ้า ใส่ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาเด้อจ้ะ น้องอิ๋วสิบ่ได้แกงใส่ส้มเด้อจ้ะมื้อนี้สิแกงหวานเผ็ดแซ่บๆ ถ้าสิใส่เป็นผักติ้ว บะขามเปียก หรือว่าใบส้มพอดี ได้เบิดเลยเด้อจ้ะ แกงบ้านๆคือทางบ้านเฮาเนี่ยแหละจ้ะ นี่ นี่จ้ะจะแซ่บคัก เสร็จเรียบร้อยจ้า แกงเห็ดของเฮามื้อนี้ ได้มาสดๆกับแกงสดๆเลยจ้ะ สดร้อนๆ มาเด้อจ้ะ สดร้อนๆนำกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้าให้พี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็บ่ได้สดบันแม่พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ อันนะจ้าคลิปนี้น้องอิ๋วก็ต้องขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า ลากันไปด้วยภาพแกงเห็ดแซ่บๆเด้อจ้า